แปดหัว
แปดงวด
เพิ่งเรื่องรู้ถูกครั้งแรกเนาะ
จ้า
สวดเอากระโปงมะพร้าวงุ้มไว้แล้วก็สวดเบิดอ่ากาว่าเที่ยงคืนกันคนใดที่ได้ทางเบิดก็กระโปงมะพร้าวก็แต่ปึ้งขึ้นเป็นปึ้งขึ้นรถหาเอออ้าวเจริญธรรม
ป้า
ค่ะอัน
อ่าว่าจังไดเนาะทราบบ่
ที่แรกอันว่าแม่นปู่เป็นพระเนาะค่ะเนาะ
อ่า เออ
ที่จริงปู่เป็นฤาษีเนาะจ้า
เป็นฤาษี เป็นคนธรรมดาเฮานี่แหละแต่ว่าถือศีลแปด
อืม
เออเป็นปู่ฤาษี
ค่ะปู่นี่ อยู่วัดทางอุบลแน่เนาะค่ะเนาะ
อ่า แหม่ที่มาลาปิดา
จ้า FC ก็อยากไปร่วมบุญหลายอยู่ค่ะ เพิ่นโทรมา
บ่โอ้เอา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 สมปรารถนาเด้องวด
จ้า
กี่งวดครับปู
ปู่เขามาจักงวดแล้วก็จ้า
แปดงวด
แปดงวดป๊า
เออ อันอันนี้เพิ่งเพิ่งเรื่องรู้ถูกครั้งแรกเนาะเออ
ด จ้า
เอองวดที่เก้าอ้าวอ้าวอ้าว
ค่ะปู่อันฤาษีอุดมเนาะค่ะเนาะ
อ้าว เออสิวโดมเออ
ค่ะ ปู่อยู่ทางอันเขมราฐเนาะค่ะปู่มองปู่อยู่นี่เป็นวัดบ่จ้า
เป็นจังได้ ฮะ เออ เป็นทุ่งภูเขาปีละ
นิว นิว
โอ้
เป็นทุ่งผู้เป็นทุ่งผู้เขตเขตติดต่อทั้งปีละทั้งอันเออวัดป่าปากแข้งเขาปีละใกล้กันกับปากแข้ง
อยู่เทึงภูเทึงเขา โอ้
เออ
ค่ะ FC สายอุบลอยากขึ้นไปทำบุญนำปู่ก็ได้อยู่ดอกเนาะเพิ่นสร้างหยังก่อค่ะปู่
ได้ เออ เจดีย์เจดีย์พระประธาน เออ
จ้า
เออกระบอกกระบอกไงดอก
ก็เป็นวัดกำลังสร้างบ่ปู่
กระบอกไง เออ
เป็นวัดกำลังสร้างบ่จ้า
เออกำลังสั่งกำลังบุกเบิก
โอ้ปู่บ่ add ไลน์มาแน่สิ ให้ปู่ส่งรูปวิววัดมาให้เบิ่ง
เออยังว่า เออยังว่าปูกำลังจะให้ลูกหลานเขาเฮ็ดให้อยู่
จ้า
เออเออ
แปดงวดนะปู่เนาะ
ได้ อืม
เป็นเลขความฝันเหรอครับปู่
เออเด้ทำพิธีเอา
โอ้ทำพิธีเหล็กไหลใช่ไหมครับปู่
เออ เป็นม้วนสารเหล็กไหลนี่ละมาประกอบกับกัน เออพระสมเด็จ
โอ้
เออ เออ หลายอย่างอยู่กันที่ว่าไปมันก็
แล้วเลขลอยขึ้นมาเหรอครับ
เอาเบิ่งเอา
ปู่
ฮะ
เลขจะลอยขึ้นมาเลยเหรอครับผม
เอากระโปงมะพร้าวตัวสวดเอากระโปงมะพร้าวงุ้มไว้แล้วก็สวดเบิดอ่ากาว่าเที่ยงคืนกันคนใดที่ได้ทางเบิดก็กระโปงมะพร้าวก็แต่ปึ้งขึ้นเป็นปึ้งขึ้นรถหาเออ
ป้า
เออ
คือกะลามะพร้าวนี่ก็เด้งขึ้นเองเลยเหรอครับปู่
เออเด้งขึ้นเอง
ว้า
ก็
เออ เออ
อยากไปเห็นเนาะปูเนาะ
เออ มา เขางวดนี่มาด้วยเออคาดว่าคนสิหลายอยู่
อยู่ไกลแต่ปู
สายทำสายเข้าสายยาติธรรมเขาสิหลายอยู่ดอก
คนหลายปะปู่ ครับ
เออ เออ เออ
ค่ะ
โอ้เจอ
คือปูได้ตัวใดก็ค่ะงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ปู
โอ้ตัวเก่าน่ะละตัวเก่า
เก้าหนึ่งสี่
โอ้แล้วเก้าหนึ่งทีน่ะละ
ครับผม
เออกับสี่ทีเพิ่มมากะกับหากับหาแปดเด้อตัวหนึ่งเด้อ
แล้วก็ซีซี โอ้มีเพิ่มบ่ค่ะปู
เออเพิ่มตัวเดียวนี่ละ
เพิ่มห้าแปด
เพิ่มมาจังไดปูตัวนี้มันมาจังไดห้าแปด
เออตัวนี้ตัวกลางคืนคนอันเขามาเทียมเขามา เขามา เขามาบอก เอออยู่หิมของแม่นของเขานี่ละเป็นพญานาคคนเขามาบอก
โอ้
เออ เป็นเป็นผู้ชายรูปร่างยังไงได้
ครับ
เออ เออ มันเคยเป็นแนวนี้เคยเป็น
เพิ่นเพิ่นว่าจังไดแน่ปูเพิ่นมา
เพิ่นว่า เออเสียให้โชคให้ลาภเสียให้โชคให้ใช่นี่ละเออ
ครับ
เออเพิ่นบ่ได้เว้าหยังมากมายหรอกเพิ่นว่าสิให้โชค
ให้ ให้ห้าแปดตัวเดียวเลยเหรอครับปู่
แม่นแม่นแม่นให้หาแปดตัวเดียว
โอ้
เออเงานั้นบ่มีหยังดอก <laughs> เออบ่มีหยัง
มาให้ซื่อๆนี่ห้าแปด
แม่นมาให้ซื่อๆเลยหาแปดเว้าเป็นคนมาให้รูปร่างสูงๆเออ
อื ม
นางมาแต่กินของพุ่นละเออ
ค่ะ เพิ่นเคยมาให้แบบนี้บ่ค่ะ
เคยเคยได้ เคยเคยเคยอยู่
มันเข้าบ่ปูบัดนี้
ไหวกันผู้นี้มาบ่อยู่บ่ได้แล้ว เขาผู้เที่ยวได้กันเพิ่นให้
ว้าว
ปาด
แต่ว่าแต่แต่ว่าเด้อแต่ว่าเด้อผู้ที่บอกมันมันถักเป็นเด็กล่าง
เป็นเลขล่าง
เออ ว่าผู้เที่ยวก็เป็นล่างบ่เคยเป็นบนก็เทือดอก
อืมผมมักจังเลยห้าแปดนี่
เออ อืม
อืม เป็นพญานาคเนาะปู่เนาะ
แม่น
บ้านนี้อยู่วัดปู่มีพญานาคบ่ค่ะ
เป็นผู้พญานาค นี่นี่นี่
โอ้ องค์ใหญ่บ่ปู่
ไว้กอดบ่หุงแล้ว
ฮะองค์บักใหญ่ได้บ่ค่ะ
เออ แม่นแม่นแม่นอยู่ทั้งผู้นี่ละ
ปา ด อยากไปเห็นได้เนาะปู่เนาะ
เออเอาเอาให้เรียกเก่าก้อนให้เขาสะก้อน
ค่ะอยู่เขมราฐเนาะค่ะ ปู่อยู่เทิงภูว่าซั่น
แม่น คือแล้วก็จังอันนี้จังมาถ่ายทำอ่า
อืมเป็นแต่ได้ไปบ่เนาะพี่น้องอยู่อุบลพุ่นน่ะ
เออได้
อยู่อำเภอเขมราฐใช่
เออ
เขมราฐพุ่นน่ะ
ไหมครับ
เออกำลังหนาวแล้วช่วงนี้กำลังหนาว
โอ้
อุดรร้อนร้อนครับปู่
อุดรยังฮ้อนอยู่ปู่หนาวเหรอติทางพุ่น
โอ้ ฮะ
ทางพี่ยังฮ้อนอยู่ค่ะ
ว่าโอ
จ้ะ
้
เหงื่อแตกซั่วๆอยู่ปู่
ผู้ให้ เอานี่ยังจะถามปูอยู่บ่
แต่ว่าอันเก้าหนึ่งสี่นี่เอาเอาจากเหล็กไหลบ่ปู่
เออเด็กไหล
โอ้
เอากระโปรงมะพร้าวงุ้มใบเป็นพระนะเป็นพระม้วนสารเด็กไหลเนี่ยแต่ว่ามาประกอบเป็นพระพุทธรูป
อืม เป็นองค์พระแล้ว
เออ
เอากระโปรงงุ้มไว้
ทำพิธีกลางคืนจะทำกลางคืนเรา
จ้ะ
เพราะว่ากลางคืนเขาคือกลางเว้นเอาเอา
บัดปัญญามันกระโปรงบักพร้าวเด้งออกจังสีเลขมันสิอยู่หม่องใดค่ะปู่
ไหวมันก็ติดอยู่อันพระพุทธรูปมาแล้ว
โอ
ป๊าด้เป็นโตเลยบ่ปู่
เออเป็นโต เป็นโต
แดงบ่ปู่
เป็นออกห้อยออกสีแดงแดงๆเดี๋ยวออกสีแดงแดงๆเป็นสีแดงแดงๆเท่าเป็นทอง
อืมแดงแดงทองทอง
เออ เออ มันเป็นแสง แต่ว่าออกมาเป็นตัวเลข
อ
อืมอยากืไปเด้เนาะ
มอยากเห็นเด้
ว่าปูก็เออเพิ่งจะลงยูทูบเนาะงวดแรก
ครับผม
จ้ะ
เออแต่ก็เขาคือเก่านะเออปู
อ่าโอ้ยให้เขาเนาะปูเนาะ
เออ
ไขมาสามโตแล้วเนาะปู
ยูทูบนี่หยังก็ลองเบิ่งกันล่ะลองมาจักดอกเออ
บัดนี้เคยเคยเข้าสามโตตรงตรงๆบ่ปู
เพราะว่า ฮะ ไว้เขาประจำได้
โอ้
โอ้
ถามตัวก็เขาประจำได้
นี่ลานี่ลาพี่น้องเพิ่นอยากได้แห้งสามโตตรงตรงๆนี่ละปู
เออ เออ อืมอืม เออของขอเพิ่นสามโถได้
อันสามตัวแตกนี่สิบ่ได้นำฮอดวัดพุ่นบ่เนาะ
เอา เออจังมาจังมา
ค่ะ
ที่ตัวไหนแล้วนี่
มื้อนี้ใกล้แล้วเด้ปูสิบสิบสี่แล้วบ่โอปอ
เออเออ
สิบสี่แล้วครับปู
สิบสี่เนาะ
โอ้ฮ่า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 
อีกสองวันครับปูครับ
ของกับทั้งไหนบ่ล่ะ
ค่ะตรงแต่กับเจนุชนี่แหละปู
เอา
เจนุชเฮาเพิ่นฝันว่างูอันเข้าบ้านหนึ่งสี่เก้าทะเบียนบ้าน
หนึ่ง
โอ
ค่ะ ของปูเก้าหนึ่งสี่
้ เออ อืม
เลขงามขนาดปู
ฮะ อืม
ครับ
เอาไว้ละไป
ครับผม
จังว่าขึ้นมักน้ำยองยองอยู่นี่
เออ
ว่าอันโอ้ยเลขปูคือตรงกันแท้สามตัวแตกแน่เนาะปูเนาะ
อืม
อันสามตัวแตกอะพุ่นแล้วไปหอดวัดเนาะโอปอ
ปูปล่อยก็ปูปู เออเอา
ครับ
เนาะตัวนี้เนาะ
ปูก็เอาให้แต่แต่ก้อนหมูก็ได้
จ้า
เออ เอา
จ้าเลขคือกันได้ปูว่าเป็นหยังว่าแต่มันข่าว
เออเอา แต่ท้ายนี่มีหยังบ่
ครับไม่
จ้า สิมีโค้งสุดท้ายอีกบ่ค่ะ
บ่บ่บ่มี
จบซ้ำนี่เนาะ
เออ เออ เออ
จ้า ขอบคุณปูหลายๆค่ะ
ครับขอบคุณครับปูครับ
เออ เอาเอาเอา
เป็นแนวทาง
ผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของปู่ฤาษีอุดมนะครับผม 9144458 นะครับผมเพิ่มมาคือ 58 นะครับ ว่าพญานาคมาบอกนะครับผม 58 ตัวเดียวนะครับ FC ครับ ของปู่ก็มี 914 กับ 44 นะครับผมกลับหัวเอานะครับ FC ครับผมนะฮะ9 1 4 6 1 4 ก็ได้ แต่ว่าทางช่องไม่ได้กลับหัวให้นะครับผมต้องให้พ่อพี่น้องลองถ้าชอบนะฮะถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกลับก็ได้นะครับผมเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ปู่ฤาษีอุดมครับผมอำเภอเขมราชนะฮะครับนี่ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับ ผมโค้งสุดท้ายปู่ฤาษีอุดมนะครับเก็บหน้าจอไว้นะครับครับครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ